ถ้าเอา AirPods เทียบกับ OPPO ราคา สองพันเก้าร้อย ตัวไหนไมค์ชัดกว่าไปฟังกันครับ
อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก AirPods นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเงียบๆ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ
ทดสอบเสียงไมค์ OPPO Enco Air สี่ Pro ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในห้องเงียบๆ มีแค่เสียงแอร์นะครับ เสียงจะประมาณนี้เลย
ตอนนี้เรากำลังจำลองเสียงอยู่ในห้างนะครับ กับเจ้า AirPods เนาะ เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
แต่ว่าถ้าเราพูดเสียงดังขึ้นมาหน่อยนะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็ตอนนี้เราจำลองเสียงฝนตกอยู่นะครับผมกับเจ้า AirPods นะครับ
ถ้าสมมุติเราพูดเสียงดังขึ้นมาหน่อยนะครับผมเสียงก็จะประมาณนี้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่
ตอนนี้เรากำลังจำลองเสียงอยู่ข้างถนนมีรถขับผ่านเสียงค่อนข้างจะดังเลยครับ
ส่วนถ้าเราพูดเสียงดังขึ้นมาหน่อยนะ ตามสถานการณ์เนาะก็เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สรุปความเห็นส่วนตัวนะซันจิรู้สึกว่าไอ้ OPPO Enco Air สี่ Pro เนี่ยมันตัดเสียงโหดมาก ถ้าเพื่อนๆฟังเนี่ยจะแทบไม่ค่อยได้ยินเสียง noise เลยนะ แล้วเราไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดังก็ได้ซันจิลองพูดแบบเบาๆ ก็ถือว่าได้ยินใกล้เคียงกันเลยครับ อาจจะมีขาดบางช่วงมากถ้า noise มันดังมากๆเนาะแต่ถ้าเรื่องความธรรมชาติของเสียงการฟังว่าง่ายไหมเนี่ยก็ยังสู้ AirPods ไม่ได้นะครับ เสียงก็จะออกไปทางคมๆแหลมๆหน่อย อาจจะไม่ค่อยนุ่มหูสำหรับปลายสายเท่าไหร่ ส่วนคะแนนซันจิก็ให้ประมาณนี้เลยนะ ใครอยากฟังเสียงไมค์หูฟังรุ่นอื่นอีกอย่าลืมกดติดตามซันจิไว้เลยนะครับ